ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Chaser เรื่องราวของจุนโฮ อดีตตำรวจเก่า ที่ผันตัวมาเป็นพ่อเล้า แต่เรื่องก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อเขาเริ่มสงสัยว่าทำไมเด็กในเล้าเริ่มหายไป เขาคิดว่าพวกเธอคงจะแค่หนีไปพร้อมกับเงินที่เบิกไปล่วงหน้า ณ ห้อง 301 สาวขายบริการ เธอขอเข้าไปในห้องน้ำก่อน และพอเธอเข้ามาในห้องน้ำก็เจอกับผู้ชายอีกคนที่ซ่อนอยู่หลังประตูทำให้เธอโกรธมาก เพราะนี่มันคือการผิดข้อตกลง แล้วจุนโฮก็มารับเธอกลับไป ในขณะที่เธออยู่บนรถ เธอถามจุนโฮว่าเจอแล้วเหรอ รถของสาวขายบริการที่หายไป จุนโฮน่ะไม่เชื่อว่าหายไป เขาเชื่อว่าพวกเธอนั้นหนีไปแน่ๆ จากนั้นเขาก็รับโทรศัพท์เพราะมีลูกค้ามาขอซื้อบริการ แต่เขาก็ไม่ถูกใจใครสักคน เขาก็เลยแนะนำตัวท็อปอย่างมีจิน ในขณะที่เขาวางสาย โทรศัพท์ก็ดันตกไปที่เท้า เขาก็เลยก้มเก็บ แต่ก็เจอกับโทรศัพท์ของสาวที่เขานั้นคิดว่าหนีไปแล้ว ในฝั่งของนางเอกหรือว่ามีจิน เธอนอนป่วยโดยที่มีลูกสาวคอยดูแลข้างๆ จุนโฮโทรเข้ามาแล้วก็สั่งให้เธอไปงานให้ได้ มีจินน่ะก็ต้องยอมเพราะเขาเป็นคนคุมเธอ ลูกสาวก็ถามว่าเธอจะไปทำงานเหรอ เธอก็เลยหันไปบอกลูกสาวว่าเดี๋ยวแม่กลับมานะ และต่อมาจุนโฮก็เอาโทรศัพท์มือถือที่เจอมาเช็ค แล้วก็เจอกับเบอร์แปลกๆ 4885 เขารู้สึกคุ้นๆกับเบอร์นี้มาก เขาก็เลยเปิดสมุดประวัติการค้าบริการของเขาดู พบว่ามันคือเบอร์ที่สาวขายบริการหายไปทั้งหมด และล่าสุดก็คือมีจินที่เขาเพิ่งส่งไปนั่นเอง เขาคิดแผนได้และก็โทรหามีจิน ให้แอบเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ส่งที่อยู่มาให้เขา ต่อมาเขาก็โทรหาเพื่อนอดีตตำรวจให้มาจับหน่อย เขาคิดว่าคนนี้แหละ เป็นคนที่เอาสาวๆเขาไปขาย แต่เพื่อนก็ไม่ว่าง ทางฝั่งของมีจิน เธอน่ะก็ขับรถตามทางของผู้ชายที่ซื้อตัวเธอบอก เธอมาถึงเขตมังวอน แล้วก็เจอกับเขา ก่อนที่เขาน่ะจะพาเธอขับรถไปต่อที่บ้านเลขที่ 24-1 เมื่อเธอเข้ามาในบ้านบรรยากาศมันดูน่ากลัวไปหมด เธอขอเข้าไปในห้องน้ำก่อนจะพิมพ์ข้อความส่งหาจุนโฮ แต่ว่าก็ส่งข้อความไม่ได้ เธอก็เลยหันไปที่หน้าต่าง พอเธอเปิดออกก็เจอกับกำแพง พร้อมกับก้มลงแล้วก็เห็นเส้นผมกับเลือดตรงท่อระบายน้ำ เธอพยายามจะกลั้นเสียงกรีดไว้ แล้วก็ออกมาตีเนียนบอกว่าขอไปหยิบถุงยางที่รถก่อนนะ ฝ่ายชายก็ท่าทางไม่สงสัยอะไร แล้วก็ตอบตกลง เมื่อมีจินเดินไปที่ประตู เธอก็พบว่ามันถูกล็อกไว้ และต่อมาเธอก็ถูกมัดอยู่ในห้องน้ำก่อนที่เขาจะเปิดกระเป๋าสีดำและของที่อยู่ข้างในนั้นก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่สนิมขึ้นและก็เปรอะเลือด เขาดึงผ้าปิดปากของมีจินออก และก็ถามถึงเหตุผลที่เขาควรไว้ชีวิตเธอ มีจินก็เลยขอร้องว่าให้ไว้ชีวิตเธอด้วย เธอมีลูกสาว7 ขวบ แต่เหตุผลก็เป็นเพียงแค่คำถามลอยๆ ยังไงเขาก็จะฆ่าเธออยู่ดี ก่อนจะหยิบค้อนกับซิ่วแล้วก็เล็งไปที่หัวเธอ แต่เธอก็ดิ้นจนทำให้เขาพลาด เธอก็เลยดิ้นสู้ต่อ จนค้อนทุบไปโดนมือของเขาเองทำให้เขาน่ะโมโหมาก ก็เลยเอาค้อนทุบเธอจนสลบ ด้านของจุนโฮเขาก็รอเวลาในรถเพราะว่าเขาไม่ได้รับข้อความจากมีจินสักทีเขาก็เลยลองโทรหาแต่ก็โทรไม่ติดและตอนนี้เขาก็เริ่มรู้แล้วว่ามันผิดปกติเขาก็เลยกดเบอร์ 4885 แต่โทรไปก็ไม่ติดเหมือนกันก็เลยรีบออกจากรถแล้วก็วิ่งตามหาเธอ ในขณะเดียวกันก็มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งกดกริ่งบ้านชายคนนั้นที่พยายามจะฆ่ามีจินเขาถามหาเจ้าของบ้านว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ได้ไปโบสถ์เลยแต่เขาก็ปฏิเสธไปว่าไม่รู้จักและเจ้าของบ้านน่ะย้ายออกไปแล้วคู่สามีภรรยาก็กำลังจะกลับแต่ก็เห็นหมาของเจ้าของบ้านเก่าพวกเขาก็เลยเรียกชื่อมันและก็คุยกับมันว่าทำไมดูโทรมๆลงชายหนุ่มเห็นแบบนั้นก็เลยชวนเข้าบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าหมอนั่นมันคิดจะฆ่าพวกเขา ขณะที่จุนโฮกำลังขับรถตามหามีจินก็ดันไปชนเข้ากับรถคันหนึ่งและรถคันนั้นก็คือรถของฆาตกรที่กำลังหนีจุนโฮน่ะรีบอยู่ก็เลยเคาะกระจกขอเบอร์โทรเพื่อจะส่งให้ประกันแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรจุนโฮก็เริ่มเอะใจจากท่าทีและก็เลือดที่เปลือกเสื้อของเขาเขาก็เลยลองโทรเข้าเบอร์ 4885 และคราวนี้ก็โทรติดหน้าของฆาตกรก็เริ่มซีดจากนั้นมันก็วิ่งหนีส่วนจุนโฮก็วิ่งไล่ตามไม่นานจุนโฮก็สามารถจับมันได้ก็จะต่อยมันจนร่วงและก็จับตัวกลับมาที่รถ เมื่อเขากลับมาที่รถก็เจอรถจอดเต็มไปหมดก่อนที่เขาจะขึ้นรถแต่ก็มีตำรวจเรียกไว้ก่อนทำให้เขาต้องไปโรงพักแต่กลายเป็นว่าการที่เขาไล่จับฆาตกรทำให้เขาดูเป็นคนร้ายแทนเพราะว่าตัวของฆาตกรนั้นช้ำไปหมดจุนโฮก็เลยพยายามจะบอกตำรวจว่าเขาไม่ผิดเพราะมันขายผู้หญิงของเขาฆาตกรก็ยังคงปฏิเสธแต่เมื่อตำรวจถามไปเรื่อยๆมันก็พูดออกมาเองว่าเขาไม่ได้ขายพวกเธอแต่เขาฆ่าพวกเธอต่างหาก จุนโฮก็เลยโทรบอกเพื่อนตำรวจว่าให้มาช่วยหน่อยแต่เหมือนกับว่าคดีนี้เคยเกิดขึ้นมานานแล้วเขาพยายามจะจับเหมือนกันพอเพื่อนจุนโฮมาถึงก็พาฆาตกรไปก่อนที่เพื่อนเขาจะบอกให้ตามมาที่สถานีด้วยพอจุนโฮกลับไปที่รถที่ฆาตกรขับมาเขาก็เจอกับกุญแจบ้านในรถก็จะเปิดหลังรถแต่ก็ไม่เจอกับมีจินก็เลยบอกให้ลูกน้องตามหามีจินต่อในการใช้กุญแจไขตามบ้านตัดมาที่สถานีตำรวจตำรวจก็สอบปากคำฆาตกรถึงสาเหตุการฆ่าแต่เขาก็เลี่ยงจะตอบก่อนตำรวจจะขอให้จุนโฮนั้นไปที่บ้านของมีจินเพื่อหาและก็ตรวจสอบ DNA ว่าคือเลือดของมีจินหรือเปล่าที่ติดที่เสื้อของฆาตกร เมื่อจุนโฮมาถึงบ้านของมีจินที่อยู่ในตึกและก็เป็นห้องเล็กๆเขาก็เจอกับลูกสาวของเธอที่กำลังรอแม่กลับมาเธอถามว่าแม่เธอน่ะอยู่ไหนแต่เขาก็ไม่ตอบเมื่อเขาเก็บหลักฐานได้เขาก็กำลังจะกลับแต่เมื่อสบตากับลูกสาวของมีจินเขาก็ใจอ่อนและก็พาเธอไปเลี้ยงข้าวแต่เธอก็ยังถามว่าแม่เธออยู่ไหนทำงานอยู่เหรอเขาก็เลยตอบว่าใช่ต่อมาเขาก็มาถึงบ้านของพี่สาวฆาตกรเพื่อเอาเงินมาคืนโดยบอกเหตุผลว่าน้องชายของเธอเอาสาวๆของเขาไปแต่ก็ไม่ทันไรก็มีเด็กคนหนึ่งที่มีแผลเป็นที่ใหญ่มากอยู่ตรงหัวเดินออกมาพี่สาวก็เลยเล่าว่ามันคือแผลเป็นที่น้องชายเธอทำก่อนจะหนีไป ไม่นานจุนโฮก็ออกมาจากบ้านกับความรู้สึกที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมฆาตกรถึงทำแบบนี้ เขาพยายามสืบเรื่องราวนี้ต่อไป ไปตามอ่างอบนวดต่างๆ ขอดูประวัติเบอร์ และคนที่ใช้บริการ และก็พบว่าเบอร์ 4885 หายไปทุกคน ยกเว้นสาวขายบริการคนหนึ่งที่รอดมาได้ เธอเล่าให้ฟังว่าฆาตกรไม่แข็งตัว และก็ไม่ทำร้ายเธอ ครั้งต่อมาเขาพยายามโทรหาเธอแต่เธอก็ไม่รับสาย ลูกสาวของมีจินที่รอจุนโฮอยู่บนรถ เธอก็ร้องไห้ที่รู้ว่าแม่เธอไม่อยู่แล้ว จนลูกน้องเขาต้องโทรบอก ว่าเจอบ้านที่ไขประตูได้แล้ว แต่มันไม่ใช่บ้านที่มีจินไป และเขาก็เจอกับเพื่อนของฆาตกรแทน ขณะที่เขาซ้อมอยู่ ลูกสาวมีจินก็วิ่งหนีออกมาจากรถ ตัดมาที่เพื่อนของฆาตกรมันยอมรับว่าเคยเป็นผู้ต้องขังห้องเดียวกัน แล้วฆาตกรก็มาขออยู่ด้วย ก่อนจะหายไปแล้วก็ไม่เจออีกเลย ขณะที่เขากำลังออกจากห้อง เขาก็เห็นกับภาพที่วาดอยู่หลังผนัง แต่ก็ไม่เข้าใจว่าคือภาพอะไร เขาก็เลยออกมาข้างนอก แล้วก็เห็นลูกสาวของมีจินสลบอยู่ ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาล เขารู้สึกสงสารเธอมากๆ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะต้องหาแม่ของเธอให้เจอให้ได้ ตัดมาที่สถานีตำรวจ ตำรวจเชื่อมคดีกัน มีสาวขายบริการหายไปถึง 8 คน แต่ฆาตกรดันพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่ 8 แต่เป็น 12 ต่างหาก พวกตำรวจคุยกับฆาตกรว่าให้รับสารภาพว่าพวกศพอยู่ที่ไหน ถ้าตำรวจหาศพไม่เจอ ก็คงจับฆาตกรไม่ได้ เพราะว่าขาดหลักฐาน จุนโฮก็รีบมาที่สถานีตำรวจ เขาซ้อมฆาตกรแล้วก็ถามว่ามีจินอยู่ไหน จนมันรับคำสารภาพและบอกว่าอยู่มังวอน 893-1 พวกตำรวจก็เลยเริ่มขุดหาศพที่นั่นเพื่อหาหลักฐาน แต่ก็ไม่เจอศพอยู่ดี เหมือนพวกเขาจะถูกมันหลอก จุนโฮก็เลยพยายามจะบอกเพื่อนว่าให้เขาไปหาที่ที่มีจินไป แต่ว่าไม่มีใครเชื่อ จนเขาเริ่มโวยวายและก็ทะเลาะกัน และต่อมาเขาก็ถูกจับใส่กุญแจมือ ก่อนจะพยายามหนีจนสามารถหนีได้ และก็รู้ว่าฆาตกรนั้นกำลังถูกปล่อยตัว ในขณะนั้นร่างของมีจินก็ขยับ เธอยังไม่ตาย และก็พยายามจะตัดเชือก ก่อนจะค่อยๆคลานออกมาจากบ้าน เธอวิ่งหนีไปที่ร้านค้าใกล้ๆ และก็ขอแม่ค้าใช้โทรศัพท์โทรหาจุนโฮ แต่เขาก็ไม่รับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังวิ่งมาหาเธอ ส่วนด้านฆาตกรนั้นก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว เขาทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไป ระหว่างทางกลับบ้าน บุหรี่เขาก็หมด ก็เลยแวะเข้าร้านค้าที่มีจินไปขอใช้โทรศัพท์ ป้าน่ะก็ทักทายด้วยความสนิท ก่อนที่เธอจะหยิบบุหรี่ให้ แล้วก็บอกว่าให้อยู่เป็นเพื่อนสักแป๊บหนึ่งได้ไหม เหมือนแถวนี้จะมีคนบ้าน่ะ เมื่อกี้เนี่ยก็มีผู้หญิงโชกเลือด บอกว่าเธอถูกใครสักคนพยายามจะฆ่าอยู่ โดยที่ป้าน่ะไม่รู้เลยว่า คนที่เธออยู่ด้วยก็คือฆาตกรนั่นเอง ป้าก็เลยยื่นค้อนให้แล้วก็บอกว่าอยู่เป็นเพื่อนก่อน เขาก็ตกลงพร้อมกับปิดประตู ก่อนจะฆ่าป้าทิ้ง ด้านของจุนโฮก็ยังคงวิ่งต่อไป พร้อมกับด้านของฆาตกรที่เปิดประตูมาเจอมีจิน แล้วก็เริ่มบรรเลงค้อนบนหัวเธอ ต่อมาเสียงไซเรนก็ดังขึ้น เขาวิ่งตามเสียงไปและก็เจอศพ ส่วนฆาตกรก็ยังคงลอยนวลไปได้ และต่อมาเขาก็เปิดเจอโทรศัพท์ พร้อมกับหนึ่งข้อความเสียงของมีจิน เธอบอกว่าเธออยากเลิกทำงานนี้แล้ว เธอขอโทษที่ไม่ดีพอ และสิ่งนั้นก็ทำให้จุนโฮเสียใจมากที่ช่วยเธอไม่ได้ พอจุนโฮเดินผ่านโบสถ์เขาก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปที่อยู่บนหลังผนังในบ้านของเพื่อนฆาตกร มันคือรูปพระเยซูนั่นเอง จุนโฮก็คุยกับบาทหลวง เขาเล่าให้ฟังถึงรูปปั้นที่มาจากบ้านบนเนินเขา จุนโฮก็เลยไปบ้านหลังนั้น และก็ไขกุญแจดู ก่อนเจอกับฆาตกร และพวกเขาก็บวกกัน จนจุนโฮนั้นเจอเข้ากับหัวของมีจินที่ถูกตัดอยู่ข้างในตู้ปลา เขาพยายามจะฆ่ามัน แต่เพื่อนตำรวจก็เข้ามาห้ามไว้ ตอนนี้หัวใจเขามันสลายหมดแล้ว ถ้าเขาฟังมีจินและก็ไม่สั่งให้เธอมาทำงาน เธอคงจะไม่ตาย และลูกสาวเธอก็คงจะไม่เสียแม่ของเธอไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะฮะต้องบอกว่า The Chaser เนี่ยเป็นหนัง thriller ที่ยอดเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งเลยของเกาหลีนะครับ และผมก็เชื่อว่าคงจะเป็น list หนึ่งในหนังที่ดีที่สุดของใครหลายๆคน มีการเล่าเรื่องราวได้ยอดเยี่ยมและก็สมจริง คาดเดายาก เล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของคนดูแบบสุดๆเลย ทั้งความหวัง ความสะใจหดหู่ และก็ความโมโห ต้องบอกว่าถ้าดูจบแล้วถึงกับเหนื่อยเลยนะครับ และก็แน่นอนว่ารับประกันความสนุก และความบันเทิงแบบจัดหนักแน่นอน และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปได้ 82% และคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ได้ไป 7.8 คะแนน